ขุดคุยอดีตกูอยู่อะ น่าเสียดายนะ เป็นถึงประธานบริษัท แต่
ทำอย่างกับมึงไม่ขุดคุยเรื่องพ่อกูอะ คนเจ็บในลิฟต์ที่หายหัวไปเนี่ยก็ฝีมือมึงทั้งนั้น คิดว่ายืมมือไอ้ทีพบมา แล้วจะมาเปิดโปงบริษัทกูเนี่ยมึงคิดมึงจะลอยตัวเรื่องไงวะ จงใจแพ้คดีในลิฟต์เพื่ออะไร
แล้วทำไมไม่รู้จักขุดอดีตพ่อตัวเองบ้างอะ
แล้วทำไมวะมึงท้ากูเหรอ
กูแค่เตือน ถ้ามึงยังไม่หยุดฆ่าพ่อคนอื่นมึงระวังไว้เถอะพ่อตัวเองจะโดนบ้าง
มึงเจียมกะลาหัวไว้เลยนะไอ้หมาแก่จรจัด คนอย่างมึงเนี่ยจะทำอะไรพ่อกูได้วะ
มึงก็คอยดูกันแล้วกัน ว่าหมาแก่อย่างกูเนี่ยจะขย่ำใครตาย
ไอ้ควาย ไอ้ขยะเปียกชั้นต่ำ คนจนอย่างมึงเนี่ยพอได้ดีก็ลืมตัวไงไอ้ควาย